ดื่มน้ำมะนาวก่อนนอนมีประโยชน์อะไรกันบ้าง เราไปเปิดเผยความลับและเคล็ดลับการดื่มที่ถูกต้องกันครับ ไปรู้จักกัน วิดีโอคลิปนี้ดูให้จบนะครับ รับรองได้เลยว่าประโยชน์เพียบ สวัสดีครับ คนที่รักสุขภาพก็คงจะรู้จักกันอยู่แล้ว นั่นก็คือน้ำมะนาวครับ น้ำมะนาวนั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการดื่มน้ำมะนาวก่อนนอน หลายคนบอกว่ามีประโยชน์ หลายคนบอกว่าไม่ แต่งานนี้เราจะบอกถึงประโยชน์ของการดื่มน้ำมะนาวก่อนนอนกัน ไปรู้จักกันเลยนะครับ หนึ่งครับ การดื่มน้ำมะนาวก่อนนอนจะช่วยให้ผิวพรรณร่างกาย และสุขภาพของคุณแข็งแรงมากยิ่งขึ้น หลายคนอาจสงสัยว่าดื่มเข้าไปมันจะช่วยอะไรได้บ้าง ร่างกายของเราส่วนใหญ่ในช่วงเวลากลางคืน จะเป็นช่วงเวลาที่ดูดซึมสารอาหารเข้าไปดูแลร่างกาย และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอครับ ซึ่งคุณสามารถดื่มน้ำมะนาวเข้าไปเพื่อไปชดเชยในส่วนเหล่านั้นได้ และในน้ำมะนาวนั้นมีวิตามินแร่ธาตุที่สูงมาก รวมไปถึงกรดต่างๆที่สามารถช่วยดูแลสุขภาพร่างกายของเราโดยรวมได้ รับรองได้เลยครับว่ามีประโยชน์แน่นอน สอง ครับ มีประโยชน์มากสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนักและลดความอ้วน หลายๆท่านที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวมากเกินไป เกินความจำเป็น คุณลองดื่มน้ำมะนาวตอนช่วงก่อนนอนดูนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ประมาณหนึ่งเดือน คุณจะรู้สึกว่าน้ำหนักตัวคุณลดลง เพราะในน้ำมะนาวนั้นจะไปสามารถจะเข้าไปกำจัดของเสีย สิ่งสกปรกตกค้างในร่างกายและในลำไส้ได้ ตอนเช้าจะนำออกไปในในรูปแบบของการดีท็อกซ์ออกจากลำไส้เหมือนกับสารพิษเนี่ยแหละครับ ซึ่งมันสามารถลดพุงของคุณได้ และทำให้คุณรู้สึกสดชื่นมากยิ่งขึ้น และทำให้คุณลดหน้าท้องป่องได้อีกด้วยครับ ประโยชน์อย่างที่สามของน้ำมะนาวครับ น้ำมะนาวนั้นสามารถช่วยดูแลสุขภาพของเราโดยรวมได้นะครับ ถ้าหากคุณมีอาการไอระคายเคืองคอ เจ็บคอ หรือมีอาการนอนไม่หลับ หลับพักผ่อนไม่สนิท เราสามารถดื่มน้ำมะนาวเพื่อดูแลสุขภาพเพิ่มเติมได้ คุณจะรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น แล้วคุณก็จะนอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นครับ เป็นไงครับกับวิธีการง่ายๆในการดื่มน้ำมะนาวและการใช้น้ำมะนาวเพื่อดูแลสุขภาพในครั้งนี้ ถ้าหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างคลิปครับ และนอกจากนั้นก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe รวมไปถึงกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอคลิปต่อไป ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ